เป็นที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าภายหลังจากกระแสโอมิครอนมานะคะทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากค่ะหลั่งไหลเข้ามาฉีดวัคซีน
ประกอบกับงานวิจัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพลเพ็ญรัตน์ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร พบตัวชี้วัดการระบาดในระดับชุมชนคือ ซากเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นในน้ำเสียจากชุมชนเมืองพิษณุโลก ประชาชนควรเร่งเข้ารับวัคซีนป้องกันความรุนแรงของโรค และเร่งตรวจ เอ ที เค เพื่อค้นหาผู้ป่วยรายใหม่
การเจอซากเชื้อนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าผู้ติดเชื้อครับ แม้ว่าจะยังไม่แสดงอาการก็ตามนะครับตั้งแต่เริ่มติดเชื้อเลยนะครับเขาจะมีการหลั่งตัวเชื้อออกมาในอุจจาระปัสสาวะนะครับซึ่งก็จะไหลมารวมในน้ำเสียโสโครกที่เราสามารถเก็บได้นะครับแม้ว่าตัวน้ำเสียตัวนี้ครับตัวซากเชื้อเนี่ยเวลามันอยู่ในน้ำเสียแล้วเนี่ยมันก็จะแตกสลายนะครับกลายเป็นเศษของ อาร์ เอ็น เอ แม้ว่าจะไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วครับแต่ว่า มันสามารถที่จะใช้เป็นตัวชี้วัดทางชีวภาพได้ว่ามีผู้ติดเชื้อในแต่ละบริเวณมากน้อยแค่ไหนมีความสงสัยว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดของโอมิครอนในบางบริเวณทางฝั่งขวาของแม่น้ำน่านนะครับเพราะฉะนั้นเลยมีความสำคัญมากๆครับในการที่จะต้องกระตุ้นนะครับให้ประชาชนเนี่ยทำการฉีดวัคซีนนะครับ
และวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะผู้คนจำนวนมากค่ะที่เข้ามาฉีดวัคซีนค่ะ
ได้รับบริการที่โรงพยาบาลมอเรศวรนะคะ ในการฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นเข็มที่สามแล้วนะคะ ก็ การให้บริการคือดีมากนะคะ มีระบบที่ชัดเจน แล้วก็มีขั้นตอน แล้วก็มีคนอำนวยความสะดวกในทุกๆขั้นตอนนะคะ
ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมารับวัคซีนที่หน่วยบริการมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก็ที่นี่บริการได้ดีเยี่ยมมากค่ะ แล้วก็ระบบไหลลื่นรวดเร็วค่ะ
นายแพทย์ชัยวัฒน์ บูรณชนอาภา ผู้ช่วยคณบดี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเล่าว่า ศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งนี้เปิดให้บริการมาตลอด หนึ่ง ปี ปัจจุบันมีจำนวนผู้มาฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ทำให้การตื่นตัวมารับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลักๆที่เราฉีดใน สัปดาห์นี้นะครับทั้งห้าวันเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่จะได้รับเข็มสองเข็มสามเข็มสี่นะครับก็แล้วแต่ว่าได้ชนิดไหนมาก่อนหน้านี้นะครับเราก็มาเลือกสูตรที่ ลงทะเบียนอีกทีหนึ่งว่าจะใช้สูตรไหน แต่ถ้าเป็นสถิติตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับที่ศูนย์เราฉีดฉีดมานะครับก็ประมาณเกือบ เก้าหมื่น โดสนะครับที่ฉีดที่ศูนย์นี้นะครับดูตื่นตัวขึ้นครับดูตื่นตัวขึ้นก็คือประชาชนตื่นตัวนะครับสำหรับการ การระบาดระลอกห้านี้นะครับที่มีเชื้อโอมิครอนนะครับ
มากกว่าความพร้อมของระบบสาธารณสุขกับการรับมือการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั่นคือเราทุกคนต้องเคร่งครัดกับมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที และต้องป้องกันตนเองอย่างสูงสุด ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็น ลดการรวมกลุ่ม หากมีความเสี่ยงหรือมีอาการที่สงสัยให้ตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง ด้วยระบบ เอ ที เค ในเบื้องต้น รู้เร็วรักษาเร็ว และฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อลดการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก รายงาน